เว้าเรื่องเฮือนเรื่องซานบ่ได้ตัวนี้ มามาพ่อลาลงมา
ไปเอาลงสาบ งาน
ฮะ
ถามหามันว่า
ถามหาเวียงว่างบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
หาลูก
บ่ได้
จม
จบ
ร่วมจมไปใส่
อืมอืม
อยู่ไม่ไหนละพ่อ
อืม
เอาขาคนละขา
ต้นขาตัว
เอาพี่น้องเอ้ยพอแต่เว้าเรื่องคำชะโนด
โอ้ยเจะมาทายข่อยเด้ อยากไปแม่นบ่นี่
เวียงวังเวียงวัง อย่าไป
ดึงเสือเพิ่นลงไงหั่นนะพ่อ
ไปเอาหมอนมาให้เพิ่นแหน่ก่อนคุยหมอน
เดี๋ยวลงใจเย็นๆ
จังน้อยเพิ่นก็ลุก
จังหน่อยเพิ่นก็ลุก มีพ่อสิบ่ได้พาไปอีหลีบ่นะ
แม่นไผ
เอาเว้าเรื่องไปคำชะโนดพี่น้องเอ้ยผลปรากฏออกมาเป็นลักษณะนี้แหละ อยากไปสิอยากไปหลายเทื่อแล้วไปบ่นั่น
เดี๋ยวก็ได้ไป
ยังเฮียหรอก
จังน้อยเพิ่นก็ฟื้นขึ้นดอกเพิ่น
จังหน่อยเพิ่นก็ลุก
ยังไปขึ้นให้เพิ่นเอานะ
สงสาร
เอาไว้นี่แม่
เนี่ย โอ้ยเก็บดีๆอยู่เลย
พ่อข่อยเป็นหยังเป็นจังซี่ที่ดึงขึ้นยามมื้อเช้า
งวดพูดหน้างวดพูดหลังนี่ ที่ต้องใส่บินบาทแล้วต้องมีบ่ได้เด้
ใครที่ว่าแม่กุ้งแม่กุ้งขัดพ่อคือผมพอดี
พอแต่เว้าเรื่อง สิไปคำชะโนดเด้อพี่น้องเด้อ ผลปรากฏออกมา เม็ดแอนแซนพี่น้องเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับน้องหนูดี ปู่เผยปริศนาให้แหน่
เดี๋ยวก็เศร้า
เดี๋ยวก็เศร้า นะพี่น้องค่ะเพิ่นอยากไป คำชะโนดเนาะค่ะบอกแอดพรพาไปหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ได้พาไป อยากไปคำชะโนดว่าซั่นพี่น้องค่ะคุยไปคุยมาเว้าแต่เรื่องเวียงวังปู่คำชะโนดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่คำชะโนดเนาะค่ะปู่ศรีสุโธเนาะค่ะพี่น้องค่ะผลปรากฏ
โคราชลงหยัง
เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันบาดหั่น อืม
งามงาม ขาดใหญ่ปานนั้นบ่เสือเพิ่น
ปูบ่แม่นเนาะ
ฮะ
บ่แม่นยา
ขาดใหญ่ถึง
อันนี้ก่อนพอดีนะจุดหมด ไฟอากาศเย็นแน่เนาะ สามตัวตรงๆแล้วเด้อปู่เด้อจังไรก็ได้สิดีสิให้ก็ขอสามตัวไว้ก่อนเด้อปู่ เข้าใจเตี๋ย อืม
พ่อเสือลง
พอเสือลงนะพ่อ
อิสามีคุณคานุคุณนาคมายุกุสารุกุตาคปายะตนุคุณนาคมายุกุสนุคุณนาคปายุกุสารุกุตาคายะคุณโนสารุกุตายะตนุกุตาคปายุกุสารุกุตาคปายุกุสารุกุตาคปายุกุสารุกุตยะตนุคุณนาคมายุกุสารุกุตายะตนุคุณนาคมายุกุสานุคุณนาคปายุกุสารุกุตาคายะคุณโนสารุกุตายะตนุกุตาคปายุกุสารุกุตาคายะคุณโนสานุกุตาคายะคุณโนสารุกุตาคายะกุนิสาระกีโยตนุคุณนาคมายุกุสารุกุตาคปายุกุสารุกุตายะตนุคุณนาคมายุกุสานุคุณนาคมายุกุสารุกุตาคายะคุณนิสาริกุลีโยตนุคุณนาคายะคุณโนสานุคุณนาคมายุกุสานุคุณนาคมายุกุสานุกุตาคายะคุณนียะตนุคุณนาคมายุกุสานุคุณนาคายะคุณโนสานุคุณโนสานุคุณนาคายะยะตนุคุณนาคมายุกุสานุคุณนาคายะคณะคุณยาคายายุคโนสนุคุณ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 โนตโน โยตนุคุณนาคายะคุณโนสนุคุณนาคมายุกุสนุคุณนาคายะยะคุณนาคมายุกุสนุคุณโนสนุคุณโนสนุคุณโนสนุ ยะตนุกุตาคปายุกุสรุกุตายุคนุสนุคุณโนตโนคุณโนตโน ยุคนุสรีคุณนิสรีคุณนิตรีคุณนิตรี
โอ้ โอ้ ปู
ยาตาโนคุณตาคามาอยู่คุณสาธุคุณตายาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณนา
ปูอยากเล่นน้ำเลยเนาะ
เว้าเรื่องนั้นเด้เว้าเรื่องสิไป
ยาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณตาคามาอยู่คุณสนุคุณตายาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณตาคามา ยาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณนาคามาอยู่ตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณนาคามาอยู่ตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณตาคายาอยู่ตาโนตาโนคุณนาคามาอยู่คุณสนุคุณตาคายาอยู่ตาโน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 อยู่ตาโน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 คุณนาคายาคุณโนตาโนคุณนาคายาโยคุณนาคามาอยู่คุณสาธุคุณนาคามาอยู่คุณอยู่ตาโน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 อยู่ตาโนตาโนคุณนาคายาคุณโนตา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 โนอยู่ตาโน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 คุณนาคายาคุณโนตาโนตาโนอยู่ตาโนคุณนาคามาอยู่คุณตาโนคุณตาคามาอยู่คุณตาโนตาโนอยู่ตาโนตาโนคุณนาคามาอยู่คุณตาโนกุตายาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณตาโนกุตาคาปายาตาโนคุณนาคามาอยู่คุณตาโนคุณนาคามา
พอมันลุกขึ้นไหมพ่อเอากระเป๋าลูก
ยาตานุคุณนาคามายุกุนตานุกุตาคปายาตานุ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 ยุตาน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 ุคุณนายาตานุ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 ยุตานุตานุตานุคุณนาคามายุกุนตานุกุตายาตานุคุณนาคามายุกุนตานุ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 ยุตานุตานุคุณนาคายาคุณโนจานุคุณนายาตานุคุณนาคามายุกุนจานุคุณนาคามายุกุนจานุกุนโนยุตานุคุณนาคามายุกุนจานุกุนโนยาตานุคุณนาคามายุกุนตานุคุณนายาตานุคุณนาคายาคนาคุณยาคนา
นั่งขันไม่แน่ นั่งขันไม่หัน อาตุกไปนั่งขัน เอา กูสิไปทางไหนวะ
นานี อานียูตานุคุณนาคยายูตานุจานุ
เห็นคือเก่าปู
กล้องไปพุ่นกล้องมาฟังมันก็
คุณนาคปา ยูตานุจานุคุลุคาอีกุอีสารียูตานุจานุคุณโนสนุคุณโนตานุ ยาตานุคุณนาคมายุกูจานุคุณนายาคุณนาคมายุกุนจานุคุณโนตานุ
อีดิโต
ยูคานุสลีคุณนิตาลีคณีคณี ยูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณโนตโน ครับผม ผมนาคาครับยาตานุคุตาคาป้ายุคุณจานุคุณนาคายา ท่านปู่ท่านยาเพิ่นบอกให้พาลาแม่เฮาไปวังพ่อปู่แม่ยาวังใหญ่ของปู่แม่ยาก่อนหวยออกนี่ครับผมอีพ่อปู่ก็เอาสุขเอาใส่เอาสมบัติขึ้นมายังวังของเฮาแล้วครับอีพ่อครับผม
ไปเมื่อใด
ตาตานุกุตาคปายุกุนตาตาคปาดาตานุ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 คานุ อีพ่อปู่เพิ่นบอกให้ไปก่อนหวยออกเลขออกนะครับผมได้ไปเอาสมบัติมานะครับผม
ไปกับไปที่บ้านเมืองเจ้าของ
ครับ
เป็นมื้อใดล่ะ
ลูกสิไปเมื่อใด
ยาตานุกุตาคปายุกุนสาดุกุตาคปายาคุณนาคัมมายุกุนตานุคุโนตานุ มือนี้วันนี้เป็นมือยังครับผมพอครับ
วันเสาร์
ยาตานุกุตาคปายูคานุสนุคุรุคอียูคานุสนุคุนุตานุพอดีแต่ครับผมมื้ออื่นวันอาทิตย์เป็นวันเกิดของลางแม่หนูดีเฮา
ไปละลูก
ครับ
ถ้าจะไปมื้ออื่นก็ไป
ครับ พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นมื้อนี้พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นบอกให้ไป
พ่อสิเปิดเวียงวังไว้ท่า
ก่อนหวยออกให้มีโชคมีชัยเอาสมบัติขึ้นมาเมียงวังน้อยเฮานี่ครับผม
ไปตัวลูก
ครับ
มาบอกซ้ำนี่
ผม
นี่แน่ซ้ำนี่บ่ไปน้ำพอ
ยาตานุกุตาคปายุกุนตาดูคุลูคาอียูคานุสนุคุนุตานุคุนาคายาอีจันนีคุนีกานีมาเมียงวังน้อยนาคานาคีบ่ได้เล่นหอดน้ำนาคานาคีก็เลยบ่อยากอยู่
เป็นหยังคือ
บ่มีน้ำบ่เล่นเลย
เป็นหยังคือบ่อยากเล่นน้ำเล่นใน
บ่มีเลยครับนาคาก็ได้มาได้มานิดมาน้อยนาคาก็ได้อยู่วังเมียงใหญ่ อยู่วังเมียงใหญ่จังมีน้ำมีนุงเด่นอยู่วังเมียงน้อยบ่มีน้ำบ่มีหยังเลยมีแต่ขี้ต้ม
เฮ็ดอ่างที่ไหลขึ้นมาจากอ่าง
ครับ
ให้เขาได้เล่น
กะตาเฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดให้เฮาเด้ครับผมท่านปู่ท่านย่าน้องๆสู่ผู้สู่องค์เพิ่นได้ก็ลุยแต่น้ำขี้ต้ม
เฮ็ดอ่างน้อยๆแต่หาใหญ่ก็หม้องปู่เพิ่นจักหน่อยก็ได้
ก็บอกตาเฒ่าที่ละครับผมบอกตายายที่ละครับผม
เดี๋ยวปู่สิบอกให้ดอก
ครับ เล่นน้ำมองได้มองได้ก็มีแต่ขี้ต้มขี้ร้อนไปเล่นอยู่หน้าเมืองว่างก็มีแต่ขี้งัวขี้ควาย
จั่งซั้นตั่วเนาะ โลกเมืองมนุษย์มันเป็นซั้นตั่ว มันสิใสสะอาดคือเวียงวังอยู่บ่
หน้าขี้หน้าคาย่านบ่สะอาดคือจังน้ำอยู่ในธรรมดาลน้ำอยู่ในธรรมดาลงามกว่าเลยใสกว่าเลย คือจังแม่น้ำโขงนะครับผม
งามบ่
ครับ
เออจั่งเอา เพิ่นสิซื้อให้อยู่เฮ็ดให้อยู่
ครับ
บ่ยากดอก เดี๋ยวพ่อปู่สิบอกให้
ครับ
ให้ได้โชคตัวงวดนี้ เป็นเมษาพุ่น
ยาตานุคุตตาคปายุกุนตาลุคุณาคายา
สาม
ยูตานุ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  ยูตานีตานีกุนีตานีคนีคนีกระทันใจมาเป็นบอกให้ไปก่อนหวยออกเลขออกจังก็มีโศกมีไส้มนุษย์เขาจังได้โศกเลขกัน
ไปมื้ออื่นก็ไป
ครับ
อยากไปหาปู่แล้วก็ไป
ตาเขามีนกน้อยไปบ่
เดี๋ยวนี้บ่
ผม
เดี๋ยวเสร็จกิจแล้วปู่จะตามให้
ครับ
บ่ยากดอกไปเวียงวังรถมีอยู่
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอน ในวันที่1กรกฎาคมนะคะ2565นะคะของน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเลขเพิ่นให้มาเนี่ยก็279630เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ ถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือผิดบ่ว่ากันเด้อค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานนำกันก็ได้นำมาฝากมาตอนเนาะค่ะอาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังอาจารย์ได้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็นำสอกมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่มักก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะรุ่นเนาะค่ะเพราะว่าลอตเตอรี่นี่มีหลายรางวัลเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้าเฮาบ่ถูกเฮาก็ช่วยเหลือการกุศลเนาะค่ะถ้าถูกก็ถือว่าโชคเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับผู้ละใบสองใบก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า ถ้ามักถ้าชอบมันก็มีหลายรางวัลเนาะค่ะสำหรับรางวัลลอตเตอรี่เพิ่นเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องเด้อขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะที่เขามารับชมรับฟังในคลิปนี้แล้ว ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกสายธารน้ำใจเนาะค่ะทุกแรงใจเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเราค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ